สวัสดีครับนักเรียนป.3 ทุกคนพบกับ Aksorn ออนเลิร์นวิชาวิทยาศาสตร์นะครับพบกับครูแม็กอีกแล้วดีใจที่เจอกันนะครับแล้วก็ดีใจด้วยครับที่ในวันนี้นะครับเราก็ได้หยิบหนังสือเล่มนี้มาอีกครั้งหนึ่งครับหนังสือวิทยาศาสตร์ป.3 เล่มที่ 1 ของอักษรนะครับในคาบเรียนนี้ครับหลังจากที่เราสรุปเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับแรงไปแล้วนะครับเราจะมาวันนี้เลยครับทบทวนเรื่องแรงกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับความรู้ที่มีมาปั๊บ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 บางคนฟังแบบอ๋อเข้าใจ เข้าใจเหมือนจะจำได้เหมือนจะเข้าใจมาลองตอบคำถามกันดูดีกว่านะครับเริ่มกันเลยนะครับในข้อที่ 1 ของกิจกรรมฝึกทักษะของพวกเรานะครับโจทย์บอกว่า ดูภาพและบันทึกลงสมุดครับกิจกรรมในภาพมีการออกแรงดึงหรือแรงผลักต่อวัตถุนั่นเองครับแล้ววัตถุนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือไม่อย่างไรนะครับตรงนี้ครูแม็กคิดว่าเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับมีประเด็นสำคัญอันนึงแอบอยู่ด้วยนักเรียนดูตรงนี้ฮะออกแรงดึงหรือออกแรงผลักไม่พอนะครับหนังสือเล่มนี้ดีมากเลยครับถามต่อได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือไม่เพราะบางครั้งเราออกแรงแต่อาจจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ก็ได้ครับตัวอย่างเช่นเราอยากจะไปผลักรถ10ล้อ ออกแรงนะออกแรงแต่ว่ารถ10ล้อก็อาจจะไม่เคลื่อนที่ก็ได้นะครับนั่นเป็นเพราะว่าอาจจะมีแรงอื่นๆนอกจากแรงของเราเนี่ยเข้ามาหักล้างแรงของเราทิ้งไปนะครับเพราะเดี๋ยวต้องดูรูปนะครับแล้วต้องดูด้วยว่าออกแรงดึงหรือผลักและเกิดการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือไม่มีอยู่6รูปครับให้ดูแบบหนึ่งน่ารักเล่นอะไรกันเนี่ย นะครับนี่นะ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  เน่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  นะฮะแล้วก็โอเคมีอยู่6รูปนะครับคุณแม่ครับขอเลยครับเริ่มครับไปรูปที่1ครับแรงดึงหรือแรงผลักครับนี่เป็นหิมะใช่ไหมตรงนี้เขาเรียกว่าเลื่อนเขาเรียกว่าเลื่อน เลื่อนขึ้นไปนอนบนเลื่อนครับแล้วก็เห็นเชือกไหมจริงเวลาเราเห็นเชือกเนี่ยนะครับเชือกเนี่ยต้องเป็นแรงตึงแรงตึง แรงตึงนะครับแล้วสังเกตว่าคุณผู้หญิงคนนี้ เขาออกแรงโดยการโถมตัวไปไหน โถมตัวมาทางด้านนี้ใช่ไหมเพื่อที่จะทำไมเอ่ยทำให้วัตถุขึ้นอย่างนี้ แรงนี้เป็นแรงที่พุ่งเข้าหาตัวผู้ออกแรงจริงไหมครับแบบนี้เป็นแรงดึงนั่นเองครับงั้นตอบก่อนเลยหมายเลข1คือแรงดึงชึบชึบนะครับแรง ดึง แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับเลื่อนนะครับเลื่อนดึงปื๊ดเลื่อนต้องมีการเคลื่อนที่ครับก็นะครับเลื่อน นะครับเลื่อนหิมะเนี่ยนะครับ เลื่อนหิมะ ก็จะมี การ เคลื่อนที่เกิดขึ้นครับมีการเคลื่อนที่เกิดขึ้นหมายความว่าจากตอนแรกที่อยู่นิ่งนะครับก็จะเริ่มเคลื่อนที่ถ้าเคลื่อนที่แล้วเรายังออกแรงเข้าไปอีกออกแรงเข้าไปอีกก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นนั่นเองนะครับโอเคยิ้มเลยนะมีความสุขดูสินี่เล่นกันนะครับต่อมานะครับรูปนี้ครับรูปนี้ชูแวบโอ้นี้ดูลำบากนิดนึงนะครับคือถ้าเป็นเลื่อนเนี่ยเราใช้เชือกผูกเราต้องออกแรงดึงอย่างเดียวเลยดึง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 เลื่อนถึงจะเคลื่อนที่แต่รูปนี้เป็นกระเป๋าเดินทางนะครับบางครั้งเราก็ออกแรงไปลากเขาบางครั้งเราก็เข็นเขาเราใช้คำว่าอะไรเราใช้คำว่าลากกระเป๋าเดินทางกับใช้คำว่าเข็นกระเป๋าเดินทางนะครับในรูปนี้เรียกว่าลากใช่ไหมเรียกว่าลากครับเราจะสังเกตยังไงสังเกตอย่างนี้ครับ ว่าคุณผู้หญิงคนนี้ใช้มือนะครับเธอเนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้าใช่ไหม คุณผู้หญิงท่านนี้เธอเคลื่อนที่ไปด้านหน้า นะครับแล้วกระเป๋าเดินทางเคลื่อนที่ตามเธอไหมเคลื่อนที่ตามเธอนะครับแปลว่ากระเป๋าเดินทางเคลื่อนที่เข้าหาผู้หญิงจริงไหมครับกระเป๋าเดินทางเคลื่อนที่เข้าหาผู้หญิงสังเกตเลยแรงชี้เข้าไปหาตัวผู้ออกแรงจริงไหมครับแรงชี้เข้าไปหาตัวผู้ออกแรงแบบนี้เป็นแรงดึงนั่นเองครับเป็นแรงดึงครับค่อยๆวิเคราะห์กันนะบางคนแบบว่าไม่มั่นใจว่าจะเรียกว่าดึงหรือผลักดีใช่ไหมครับก็ต้องค่อยๆคิดตามครูแม็กเลยแรงดึง นะครับมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ไหมก็แน่นอนครับเราต้องดึงเป็นเพราะว่าตอนแรกเนี่ยกระเป๋าเดินทางไม่ยอมเคลื่อนที่มากับเราไงจริงไหมดึงก็จากที่อยู่นิ่งๆกระเป๋าเดินทางก็เคลื่อนที่ครับ กระเป๋า เดินทาง ก็เกิดการเคลื่อนที่ครับ เกิดการเคลื่อนที่ ตามเรามาโอเคไหมเพราะว่าเราออกแรงนะครับต่อกันเลยครับรูปที่3ครับชูเวฟรูปนี้นี่ดูไม่ออกเลยมันคืออะไรคะครูแม็กซูมให้นะครับคือเด็กผู้หญิงคนนี้เล่นชิงช้าใช่ไหมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บและคนที่อยู่ด้านหลังนี่ก็คือทำหน้าที่อะไรเอ่ยไกวชิงช้าให้เราไกวชิงช้าไกวชิงช้าไกวชิงช้าเล่นกันทุกวันอยู่แล้วครับต้องตอบได้ไกวชิงช้าออกแรงผลักนั่นเองใครตอบได้เก่งมากเลยออกแรงผลักนะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้นะครับผู้หญิงที่เล่นเนี่ยนะครับหรือชิงช้าเนี่ยก็มีการเคลื่อนที่เกิดขึ้นถ้าเราไม่ไกวนั่งเฉยๆเธอนั่งเฉยๆแล้วเราก็ไม่ไกวให้ สักพักหนึ่งเป็นไงชิงช้าก็จะ หยุดนั่นเองนะครับโอเคผลักก็ทำให้เกิดการไกวชิงช้านะครับเกิดการเคลื่อนที่ของชิงช้า นะฮะเกิดการเคลื่อนที่นะครับของชิงช้าแต่ว่าถ้าเกิดเอาแบบลึกซึ้งสักนิดหนึ่งนะครับนักเรียนเงยหน้าขึ้นมาครับนี่คือเด็กผู้หญิงเล่นชิงช้าปื๊ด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  ปื๊ดในจังหวะที่ชิงช้าแกว่งกลับมาเนี่ย มันจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นดูมือเขานะมันจะเร็วขึ้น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 พอเลยตรงกลางไปปุ๊บมันจะช้าลงช้าลงช้าลงแล้วมันก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วมันก็จะช้าลงช้าลงช้าลงมันจะเป็นแบบนี้กลับไปกลับมานั่นเป็นเพราะว่ามันมีแรงดึงดูดของโลกโอเคไหมครับแต่ว่าที่ชิงช้าเนี่ยมันจะมีเสียงเอียดอาดเอียดอาดมีแรงอะไรเอ่ยมีแรงเสียดทานใครไม่เคยได้ยินชื่อคำนี้นะไม่เป็นไรครูแม็กเล่าให้ฟังนะมีแรงเสียดทานซึ่งเรามาลองเดาครับว่าแรงเสียดทานเอียดอาดเอียดอาดน่าจะทำให้ชิงช้าของเราที่มันแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยมันแกว่งเร็วขึ้นเรื่อยๆหรือแกว่งช้าลงเรื่อยๆมันต้องแกว่งช้าลงจริงไหมดังนั้นเนี่ยนะครับคนที่เล่นเนี่ยนะครับก็เลยต้องให้อีกคนเนี่ยคอยผลักเสริมแรงเข้าไปเสริมแรงเข้าไปโอเคไหมนะครับก็เลยทำให้ชิงช้าเนี่ยเคลื่อนที่กลับไปกลับมาได้ตลอดเลยจนกว่าจะเลิกเล่นโอเคนะครับข้อ3ผ่าน ข้อ4ครับอันนี้เนี่ยนะครับครูแม็กพบว่าเด็กๆแต่ละโรงเรียนเนี่ยเรียกไม่เหมือนกันไปสอนมาทั่วประเทศเลยเนี่ยนะฮะเห็นเด็กบางคนเรียกนะครับเขาเรียกว่า kickboard ใช่ไหมบางคนเรียกว่าสกูตเตอร์นะครับบางคนเรียกว่านะครับนะครับ รถไถนะเอาเท้าไปไถพื้นถ้าอยากจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าครับถ้าเธออยากเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเธอต้องทำไมเอ่ยต้องเอาเท้านะครับผลักพื้นไปทางด้านหลังโอเคไหมใช้เท้าผลักพื้นไปทางด้านหลังดังนั้นครับแรงนี้คือแรงที่พุ่งออกจากตัวของเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นแรงผลักนั่นเองครับเป็นการใช้มือผลักหรือเปล่าไม่ใช่เป็นการใช้เท้าไปผลักพื้นนะครับพื้นขยับไปข้างหลังเราก็ขยับไปข้างหน้านะฮะโอ้โหแรงเยอะมากผลักจนพื้นขยับเลยจริงๆคือเราผลักแล้วพื้นไม่ขยับครับนะครับแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยไปข้างหน้าก็เหมือนกับพื้นไปด้านหลังจริงไหมก็เลยใช้คล้ายๆกันได้นะครับได้แบบนี้มาครับ4คือแรงผลัก นะครับแรงผลักนี้ทำให้นะครับ รถตกลงว่าจะเรียกว่าอะไรดีแล้วแต่นักเรียนเลยนะครับเรียกว่ารถไถแล้วกันนะรถไถโอเครถไถบางโรงเรียนเรียกสกูตเตอร์นะฮะบางโรงเรียนเรียกว่า kickboard ใช่ไหมอันนี้รถไถเลยภาษาชาวบ้านเลยรถไถเกิดการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าครับ เกิดการเคลื่อนที่นะครับไปข้างหน้าได้นะจบเรียบร้อยครับข้อที่5ครับนี่เลยครับโอ้คุณแม็กสุดยอดเลยครับผมตามหามาแล้วผมอยากได้มากเลยครับแบบว่าผมวิ่งเฉยๆแล้วก็ว่าวบินตาม <laughs> ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ว่าวบังคับครับอันนี้คือว่าวที่มีการผูกอะไรเอ่ย ผูกเชือกแหละแต่เชือกมันเส้นบางมากไงนะครับนี่ไม่ใช่ว่าวรีโมทบังคับนะครับโอเคถ้าเกิดเราไม่ดึงเรา1 2 3ปล่อยมือว่าวก็จะเลิกบินตามเราจริงไหมว่าวก็จะเลิกลอยตามเรานะครับนั่นแปลว่าเราเนี่ยดึงว่าวมาเข้าหาตัวเรานั่นเองครับเป็นแรงดึงนะครับเป็นแรงดึง นะครับซึ่งก็ส่งผลให้ว่าว นะครับเคลื่อนที่ตามเรา นะครับเคลื่อนที่ ตาม เราแบบนี้ได้เนอะเข้าใจนะครับมาครับต่อมาหมายเลข6กันเลยครับนี่โอ้ตายแล้วจะออกจากห้างนะครับมีคนมาจอดรถขวางเอาไว้โอ้ตายแล้วนะครับตายแล้วช่วยกันเข็นหน่อยเร็ว1 2 3นะครับก็ดูออกแรงออกแรงทำไมเอ่ยรูปนี้ใช่ไหมออกแรงผลักครับผมออกแรงผลักนะครับดังนั้นรถยนต์ก็ต้องทำไมเอ่ยเกิดการเคลื่อนที่ครับ ออกแรงผลัก รถยนต์เคลื่อนที่คุณแม่ครับคุณแม่ผมเคยเข็นรถนะรถไม่ขยับเลยครับ <laughs> บางทีเขาจอดขวางแล้วเขาใส่เขาเรียกเบรกมือไงแกรกโอเคไหมเบรกมือเอาไว้ล็อกล้อเอาไว้เลยไอ้เราเข็นยังไงก็ไม่เคลื่อนที่จริงไหมครับแต่ว่านี้เป็นแบบคนดีนะครับน่ารักแบบจอดขวางแต่ว่าไม่ได้เข้าเบรกมือไว้นะก็รถเกิดการเคลื่อนที่ได้เอาละครับใครตอบถูกหมดทั้ง6ข้อบ้างครับผมเก่งมากเลยนะครับทั้งแรงดึงและก็แรงผลักเนี่ยอยากให้นักเรียนทุกคนนะครับดูให้ออกนะว่าเป็นยังไงนะครับ ต่อกันเลยนะครับกับข้อที่2บอกว่าตอบคำถามต่อไปนี้ลงสมุดครับมีข้อ1ย่อยบอกเราว่าแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสมีลักษณะเหมือนกันหรือไม่อย่างไรนะครับเหมือนหรือไม่เหมือนละครับคุณแม่บอกเลยว่ามันก็มีทั้งความเหมือนและความแตกต่างนั่นเองครับแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสก็จะมีจุดที่เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือทั้งสองประเภทนี้เนี่ยมันก็เกิดได้ทั้งแรงดึงนะครับเกิดได้ทั้งแรงดึงและเกิดได้ทั้งแรงผลักเหมือนกันจริงไหม ไม่ใช่ว่าแบบสัมผัสเนี่ยเกิดได้ทั้งสองอย่างแต่ว่าแรงไม่สัมผัสเกิดได้แค่อย่างเดียวใช่ไหมไม่ใช่นะครับเกิดได้ทั้งแรงดึงและแรงผลักนี่คือจุดที่เหมือนกันครับแต่ก็มีจุดที่แตกต่างกันด้วย แตกต่างกันก็คือแรงสัมผัสนั้นนะครับวัตถุที่เกิดแรงซึ่งกันและกันนั้นนะครับจะต้องมีการมาแนบชิดมีการมาสัมผัสกันนั่นเองครับโอเคไหมนะครับเราจึงได้ว่าจุดที่แตกต่างกันก็คือมีการสัมผัส นะครับจึงจะเกิดแรง สัมผัสจึง จะนะครับเกิด แรงแต่อีกแบบหนึ่งคือแรงไม่สัมผัสหมายความว่า ถึงจะนะฮะถึงจะไม่สัมผัส ก็สามารถเกิดแรงได้ นะครับถึงจะไม่สัมผัสก็สามารถ เกิดแรงได้นะครับสามารถเกิดแรงได้เห็นไหมว่าอันนี้ก็เจ๋งมากเลยใช่ไหมครับโอเคสามารถเกิดแรงได้ โอเคไหมครับมันก็มีทั้งส่วนที่เหมือนกันและก็มีส่วนที่ทั้งแตกต่างกันอีกหนึ่งรอบครับเราเอามือมาจับจับจับเป็นแรงสัมผัสต้องโดนกันต้องโดนกันถึงเกิดแรงแม่เหล็กขั้วเหนือแม่เหล็กขั้วใต้นะครับอยู่ห่างกันไม่สัมผัสกันแต่มีแรงดึงดูดดึงดูดจนมันป๊อกชนกันแล้วชนกันมีการสัมผัสเกิดขึ้นก็ยังมีแรงอยู่ดีนะครับจะสัมผัสหรือไม่สัมผัสก็เกิดแรงได้หมดเลยนะครับโอเคข้อ1ย่อยผ่านครับต่อมาข้อ2ย่อยบอกว่า ยกตัวอย่างกิจกรรมในชีวิตประจำวันนะครับที่ใช้แรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสมาอย่างละ2กิจกรรมครับนะครับกิจกรรมตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับแล้วแต่ความชอบเลยแล้วแต่ความชอบเลยนี่นะครับกิจกรรมที่ใช้แรงสัมผัสนี่คือครูแม็กเนี่ยเข้าไปในห้องน้ำเข้าไปในห้องน้ำครับแล้วครูแม็กก็ออกแรงหมุนบิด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 หมุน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 ก๊อกน้ำออกแรงหมุน ก๊อกน้ำครับ หมุนก๊อกน้ำนะครับหมุนก๊อกน้ำหมุนวาล์วน้ำบิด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 เป็นไงเอ่ยน้ำก็ไหลออกมาจริงไหมไอ้ที่เราออกแรงบิดเนี่ยต้องจับไหมต้องจับจึงต้องเป็นแรงสัมอะไรเอ่ย เป็นแรงสัมผัสครับ ต่อมาโจทย์ถามว่าแล้วแรงไม่สัมผัสมีไหมมีไม่มีไม่มีไม่มีนี่เลยกีฬา extreme ที่ครูแม็กชอบเล่นนะครับอันดับแรกใส่ชุดสูทให้เรียบร้อย รัดถึงคอปุ๊บหมวกคลุมแว่นตากันลมเรียบร้อยแบกเป้ขึ้นมาใบหนึ่งนั่นไม่ใช่เป้แต่มันคือร่มชูชีพล็อกล็อกล็อกปุ๊บปุ๊บเช็คความพร้อมปั๊บนั่งเครื่องบินขึ้นไปจนถึงความสูงประมาณ 12,000 ฟุตและเราก็กระโดดลงมายาฮู นะฮะ เรากระโดดลงมาปุ๊บเราก็จะหล่น นะครับนี่เรียกว่ากีฬาดิ่งพสุธาครับนี่ เคยเล่นเปล่าเคยเล่นในอะไรใน PUBG ใช่ไหมครับตอนที่เรากระโดดจากเครื่องบินใช่ไหม นะครับนั่นแหละต้องมีแรงนะเอ่ยต้องมีแรงดึงดูดแรงโน้มถ่วงเป็นแรงอะไรครับแรงโน้มถ่วงเป็นแรงไม่นะครับไม่สัมผัสนะครับดิ่งพสุธา PUBG นะครับเคยเล่นกันเนอะต่อมาข้อ3ย่อยครับบอกว่า ยกตัวอย่างแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสที่มีผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุมานะครับ1ตัวอย่างนะครับพร้อมกับบอกว่าวัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่อย่างไรนะครับแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสมาอย่างละ1ตัวอย่างนะครับก็คล้ายๆเดิมเลยแต่ว่าเบื่อแล้วบิดก๊อกน้ำเนี่ยไม่เอาละอันนี้ดีกว่าครูแม็กไปนะครับช้อปปิ้งนะครับช้อปปิ้งตืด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 ต้องมีอะไรเอ่ยต้องมีรถเข็นของนะครับมีรถเข็นของใช่ไหมคุณแม็กก็เข็นไปเข็นไปเข็นไปไหนตอบให้ชื่นใจครับนับในทั้งห้องครับนี่คือการออกแรงนะครับโดยสัมผัสหรือไม่สัมผัสมีการสัมผัสเกิดขึ้นนั่นเองครับเป็นแรงสัมผัสเกิดขึ้นโอเคไหมละครับและผลของการออกแรงนี้ก็คือรถเข็นที่เราช้อปปิ้งก็จะเกิดการเคลื่อนที่นั่นเองครับนี่คือแรงสัมผัสนะเกิดการเคลื่อนที่ต่อมาครับกิจกรรมต่อมาครับที่ทำก็คือกิจกรรมหลอกเพื่อน หลอกเพื่อนนะครับด้านบนโต๊ะเราวางอะไรไว้ใครเคยเล่นบ้างเร็วบนโต๊ะเราวางเหรียญเอาไว้ เหรียญ10 บาทเหรียญบาทเหรียญ5 บาทวางเหรียญเอาไว้ครับแล้วด้านล่างนะครับเราก็ซ่อนใครไว้เอ่ยเราซ่อนแท่งแม่เหล็กเอาไว้ครับนี่ซ่อนแท่งแม่เหล็กเอาไว้จึบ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 อ่ะขั้วเหนือขั้วใต้นะครับและเราก็ขยับเหรียญจึ๊ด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 เราขยับเหรียญได้ไหมได้โดยการใช้ใครใช้แม่เหล็กนี่แหละครับเราขยับแท่งแม่เหล็กเหรียญก็ขยับตามจึ๊บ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 เพราะว่ามันมีแรงดึงดูดกันระหว่างเหรียญที่เป็นโลหะนะครับกับขั้วของแม่เหล็กนั่นเองนะครับแบบนี้เป็นแรงสัมผัสหรือไม่สัมผัสเป็นแรงไม่สัมผัสครับงั้นตัวอย่างนี้ของคุณก็คือการขยับเหรียญโลหะหรือวัตถุที่เป็นโลหะโดยการใช้แม่เหล็กนะครับเอาละครับเรียบร้อยครับผมเรื่องนี้ง่ายมากๆเลยนะครับแรงนะครับกับการเคลื่อนที่แรงส่งผลให้การเคลื่อนที่นั้นเปลี่ยนแปลงไปกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับเพราะว่าในคาบเรียนหน้าเราต้องใช้ความรู้เรื่องของแรงกันต่อนะครับลืมเมื่อไหร่หยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยหนังสือวิทยาศาสตร์ป.3 นะครับเล่มที่1ของ Aksorn นะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education